สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินศักยภาพสูงมานำเสนอ แปลงนี้ใหญ่พิเศษรวมกัน สิบสาม โฉนดนะครับ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ตั้งอยู่ในพื้นที่ ผังสีม่วงเขตเศรษฐกิจสำคัญนะฮะ จุดเด่นหลายข้อที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ หน้ากว้างของแปลงที่ดินแปลงนี้กว้างถึง สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ติดถนนลาดยาง มีไฟฟ้าครบ ทำเลเหมาะกับโครงการจัดสรร โรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าฟาร์มปศุสัตว์นะครับ และที่สำคัญห่างถนนสี่เลนเพียงแค่ สาม กิโลเมตร รถใหญ่เข้าออกสะดวก ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินสำหรับลงทุนระยะยาว หรือทำโครงการ นี่คือโอกาสที่คุณห้ามพลาดเลยนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลลำนาลาย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านใดสนใจ ทักเข้ามาคุยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ